ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับผมนี้นะครับสองสาวของเราก็ พามาเดินออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็แวะมาที่ บ้านทุ่งรุ่งเรืองนะครับนี่ มาดูบรรยากาศ นะครับแต่ก็ยังเข้าไม่ได้ครับผมต้องยืนอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ หมุนอยู่นี่นะครับผม นะครับ เรือง รุ่งเรืองบน นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีแม่ๆนะลูก นะครับผม ครับ นี่ครับ พาสาวๆมา มาทดสอบ ก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับผมยังเข้าไม่ได้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะเดิน เดินต่อนะครับ เดินต่อไปอีกนะครับ ประมาณ สองกิโลนะครับผม เดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกินน้ำบ่อที่เดิม โอ้นะครับ สองกิโล ไปกลับ สี่กิโล รุ่งเรืองนี่แบบ ไม่ยอมกันนะครับคุณแม่ <laughs> หัวโผล่ไม่ได้ แต่คนขับนี่ ยอกหมดแล้ว <laughs> นะครับ โอ้ย นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวคุณแม่จะว่า ไม่เดินนะครับตอนนี้เราก็ เดินเกือบทุกอาทิตย์นะครับผมเนาะ อ่า ถ้าได้เดินก็เดินยาวๆนะครับต้องเดินยาวๆนะครับ คนขับนี่โยกหมดแล้วครับ ครับ มาแล้วนะครับ <laughs> แม่ควานมาจากหาหมอนะครับผม นะครับเพิ่งมา ครับ อาจจะมองไม่เห็นช้างนะครับเพราะว่า ต้องถ่ายเองนะครับ ถ่ายเอง นะครับแม่ควานก็ ไม่ค่อยทำเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกินน้ำกันนะครับเพราะว่าบ่อตรงนี้เขาเคยมากินน้ำนะครับ มารอบไหนเขาจะเขาจะเล็งมาตรงนี้ครับผมเพื่อมากินน้ำ นะครับ โอ้อย่างหิว กินน้ำบ่อนะครับ จะมีเสียงลมเข้าหน่อยนะครับผม นี่ ได้บรรยากาศนะครับ กินน้ำเสร็จเราก็จะเดินต่อนะครับ เดินต่อไปนะครับผม นี่ครับ หญ้าตรงนี้นะครับนะเจ้าของเขาไว้ให้วัวนะครับผมเฮ้ยก็ปักไว้ให้วัว วันนี้ มาลอยกิน <laughs> นะครับนะถ้าเจ้าของเขามาเจอโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับนี่เละไปหมดเลย <laughs> เอา เป็นไงก็เป็นกันนะครับเข้ามาแล้วนะครับ นี่รีบกินลูกรีบกินเพราะจะได้พากลับเดี๋ยวเจ้าของที่เขามา โอ้โหหญ้ายังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเขามาถึงนี่ก็อ้าวอะไรเนาะนี่ เห็นรอยนึกว่าสัตว์ใหญ่สัตว์โตว่าอย่างนั้นที่ไหนได้ช้างนี่เอง <laughs> นะครับ ครับตอนนี้ก็ อ่าจะกลับแล้วนะครับคุณแม่จ๋า <laughs> ดู ดูยายดึงกับหลานนะครับนี่ นะครับมาแล้ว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  มาแล้ว ครับ ช้างไม่มีคนขี่ครับช้างไม่มีคนขี่ นะครับ เฮ้ยเฮ้ยตื่นอะไร ตื่นอะไร มามา